ถ้ำพญานาคครับถ้ำพญานาคนาคราชนะ เข้าไปข้างในมันก็เป็นแบบโอ้สวยๆเสียวๆนะพี่น้อง เนื่องจากข้าวบ่แม่นเจ้าถิ่นที่มาเที่ยวก็ เสียวๆเหมือนกัน ตัวนี้ก็อยู่แถวจังหวัดแพร่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสายไปอุตรดิตถ์นะอำเภอเด่นไส้ สวนราชการครับ สวนราชการครับ ส่วนทางไปทางมาบ่าวบ้านนาก็ยังบ่ฮู้นะว่าไปทางใด นี่ฮะมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็มาถ่ายวิวงามๆ ข้างในจะเป็นโรงเรียนวัดครับ วัดสวรรค์นิเวศครับเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาได้ครับมา ส้มได้นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นถ้ำพญานาคพี่น้อง โอเค เดี๋ยวไปชมกันยาวๆไปเลยพี่น้อง นะครับหลังจากที่เราเดินกลับมาด้านในครับพี่น้อง เดินกลับมาในวัดเนาะ ถ้ำนี่คือเป็นถ้ำพญานาคครับพี่น้อง เป็นเด็ดสวยงามมากเลย ครั้งแรกที่บ่าวบ้านนาเข้ามาเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะเข้าไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้น นะครับหลังจากที่เราเดินกลับมาข้างในก็จะมีเป็นพระพุทธรูป รูปปั้นองค์ใหญ่ครับ โอ้วิวสวยงามแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหางพญานาคครับเป็นหางพญานาค นี่เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับหางพญานาค หางอยู่นี่ส่วนตัวนะครับ หัวเนี่ยไปโผล่อยู่ข้างบนครับอันนี้ก็เป็นถ้ำพญานาคครับพี่น้อง ทำทำอยู่นี่ครับเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิถ่ายไปเบิ่ง เดี๋ยวจะถ่ายไปเบิ่งมองเพิ่นขึ้นไปเนาะ สวยมากเลยพี่น้อง ทำจะเป็นตกแต่งขึ้นมานะพี่น้องเนาะ เป็นปูน
เอาหลังจากที่เราเข้ามาข้างในหรือว่าด้านในก็สิมีพระพิฆเนศครับพี่น้องอยู่ในถ้ำที่เพิ่นมาบูชาไว้เนาะมาไว้ อันนี้คือถ้ำพญานาคจำลองที่สร้างขึ้นเนาะพี่น้องหลังจากที่เราเบิ่งข้างในเนาะ ก็ได้มีนาคครับพญานาคนาคปก ในในบาบานาก็สิเข้ามาไหว้มากราบสักการะเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่พา เอฟ ซี เข้าไปเดินเที่ยวเที่ยวชมบรรยากาศข้างในอีกครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้เย็นสบายพี่น้อง มาอีกโซนนี้ก็เป็นทรัพย์สินเงินทองของ ถ้าเป็นคือเบิ่งในละครที่บาบานาเบิ่งอาจยังเป็นปูโสมเผาทรัพย์มาปูโสมหรือว่า สร้อยแหวนเงินทองหรือพ่อปู่ที่สุโธว่านี่เนาะพี่น้อง ก็เป็น เงินแท่งเงินแท่งทองนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นเงินจริงเงินปลอมนะพี่น้อง อาจสิมีผู้มาบูชาไว้ห้อยเต็มในผนังพี่น้อง กับพระนาคปกนาคเนาะก็คือว่าสิมีทรัพย์สินเงินทองหลายครับพี่น้อง ส่วนพระพิฆเนศก็ ประมาณนี้พี่น้อง ให้โชคให้ลาภเนาะผู้ใดที่เคยบูชาพระพิฆเนศ เดี๋ยวชมกันยาวๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาบาน่าจะพามาชมกัน เดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในก่อนด้านในพญานาคเนาะ เอาหลังจากที่เดินโซนเดินเข้ามาโซนข้างในเนาะพี่น้องบ่อ่างสิมีอ่าง อ่างน้ำ ที่มีบาตรเพิ่นตั้งวางอยู่ตรงกลาง ให้อธิษฐานและโยนเหรียญลงไปในบาตรเนาะพี่น้องว่ามีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง นาคคือผู้ที่ปกปักรักษาทรัพย์สินเงินทองที่หลายมหาศาลเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่บูชานาคก็สิเข้าใจดีเนาะ
ทำนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบาบาน่าจะพามาชมข้างในเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับพี่น้องบาวบานาโยนเรียนไปเมื่อกี้ก็โยนโศกลาภ โศกทรัพย์เนาะสุขภาพร่างกายบาวบานาโยนเข้าไป โดนนะครับโดนถูกเรียนนะครับขอให้พระองค์ท่านจงปกปักรักษาลูกให้ แก่ปลอดภัยในในลูกก็มาลูกก็จับ นะครับหลังจากบาวบานามาเนี่ยบาวบานาก็เอาเงินทำบุญนะพี่น้องเนาะ ได้บาวบานามาก็เลยมาทำบุญอยู่นี่เลยเนาะ ยี่สิบบาทครับพี่น้องมีเล็กมีหน่อยก็แบบทำไปเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องมีหลาย มีหน่อยก็ทำหน่อยมีหลายก็ทำหลายพี่น้อง ทำบุญสร้าง เพื่อเราจะได้มีบุญเกิดขึ้นของตัวเองนะพี่น้องเนาะ กับบาวบานาใส่ไปยี่สิบ
หลังจากที่เขามานี่บ่าวบ้านนาก็มาทำบุญเนาะเสียงก็สิบ่ค่อยดังปานใดเนาะ
เดี๋ยวบ่าวนา
ก็จะเป็นเสียงเบาๆ เนื่องจากมันเป็นที่เงียบเนาะพี่น้อง บ่าวบ้านนาก็เลยสิบ่ค่อย
เอาลวดลายบนโอ้
กล้าใช้เสียงดังปานใด
ถ้าเปิดเครื่องนั้น
ก็เลยเกร็งๆอายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นอาย ก็คือว่าเราอยู่ในสถานที่แบบนี้ คือว่าบ่ให้ส่งเสียงดังอยู่แล้ว บ่าวบ้านนาก็เลยเสียงก็เลยสิเบาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เลยพามาชมพญานาคเนาะ อันนี้คือนาคเขียว สิมีสีเขียว สีน้ำเงิน สีขาวครับ หลายๆองค์เนาะพี่น้องเนาะ ที่คอยปกปักถ้ำในแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือนาคสีเขียวครับ นาคเขียว สวยครับพี่น้อง สวยสวยผู้ใดสร้างนะ ถ้าบ่าวบ้านนามีเงินมีหยังก็อยากสร้างไว้อยู่เนาะพี่น้อง อยู่ในวัดว่า ถ้าวัดทางใดเนาะที่ว่ามีนาคก็คือว่านำความเจริญมาเข้าสู่ในวัดเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นสีเขียว ส่วนนาคก็เป็นนาคสีน้ำเงินครับพี่น้อง
เพื่อนๆที่มีใจบุญและศรัทธาถ้าสร้างวัดสร้างนาคก็สร้างไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในวัด
สถานที่ในปกติมีพัดลม
ถ้ามีหลายแห่งดีเนาะพี่น้องเนาะ มีหลายๆองค์หลายๆปางเนาะก็ยิ่งดีเข้าไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ก็คือว่าคนเฮาที่เวลาทำบุญก็ชอบมาทำในกันแบบว่านี่พระพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ มีรูปปั้นหลายๆมันคอยดึงดูดจิตใจคนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นธรรม มืดเลย นาเปิดไฟมาเลย
ให้มาเข้าวัดฟังธรรม เดี๋ยวพาชมกันได้ยาวกันเลยนะพี่น้องนะ สีน้ำเงินนะ งดงามมากเลยเนาะพี่น้อง อากาศก็เย็น มันก็สิเปิด พัดลมไว้ให้เย็นๆเนาะ ปกติถ้ำมันก็เย็นอยู่แล้วพี่น้อง
นะครับโอ้
นะครับอ่างบ่าวบ้านนาก็โยนไปสองสามเหรียญนะ ถือว่ามาทำบุญเนาะไหนๆก็มาบ่าวบ้านนาก็ทำบุญไปเลย
เอาออกจากทางเนาะพี่น้อง
โยนเหรียญลงไปในอ่างนะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆถ้าได้ผ่านมาที่นี่ก็มาแวะมาชมได้เนาะ
นี่ก็เป็นสีขาวครับพี่น้อง
วัดสวรรค์นิเวศนะครับใกล้ๆบขสขนส่งจังหวัดแพร่นะพี่น้อง อันนี้เป็นนาคสีขาวครับพี่น้องครับ
ต่อไป ที่บ่าวบ้านนาเคยปกปักรักษาเคย ไหว้เพิ่นเนาะเคยบูชาเพิ่นตั้งแต่ในพ่อปู่ศรีสุโธ แต่แม่ปทุมมาเนาะ ถือว่าเป็นบุญบ่าวบ้านนาที่ว่า มาหาเพิ่นมาใกล้ชิดเพิ่นเนาะเนาะบ่าวบ้านนามา ผู้เขามาใจสั่นเลยพี่น้องเขามาคนเดียว โอเคครับเดี๋ยวบ่าวบ้านนาพามาชมบรรยากาศ วิวสวยๆของถ้ำกันเนาะ เดี๋ยวไปชมวิวกันเลยครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ นะครับส่วนทางนี้ก็เป็นทางออกนะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาสิออก ทางออกทางออก โอ้เดี๋ยวเราออกหลังจากที่ออกมาข้างนอกครับพี่น้อง ธรรมะ ทางออกครับพี่น้อง <coughs> ครับบรรยากาศรอบๆ อยู่จังหวัดแพร่พี่น้อง อำเภอเมืองครับพี่น้องท่านคนใดที่ผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะมาชมได้เนาะ เบิ่งตามคลิปบาวบานาที่ลงไปแล้วครับงามมาก บาวบานาเข้าไปผู้เดียวนี่ใจสั่นเลยพี่น้องเอ้ยจากที่ว่า มาถ่ายเห็นแต่ของเก่าของโบราณแบบนี้ใจสั่นพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญบาวบานาเนาะที่ได้มาเห็นมาพร้อมเห็นสถานที่ต่างๆ ครับบรรยากาศอย่างนอกครับก็สิมีแบบนี้ครับ ครับก็จะมีมีสร้างครับพี่น้องมีสร้างนำ ช้างสีเสือครับ ก็มีเจ้าแม่กวนอิมครับ มีสัตว์เลี้ยงควายครับควายควายกระบือครับกระบือ แล้วก็มีพี่ใหญ่เราสองอย่างครับโปเกมอนนะโปเกมอน โอเคครับเดี๋ยวบ่าวบานาจะพาไปชมวิวของบนนะพี่น้องเนาะ ได้ได้บ่าวกันมากกับสิมาแล้วก็เลยสิหลอด หลอดไต่ทองพญานาคครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ หลอดเข้ามาแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวหลอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวบ่าวบานาจะขึ้นไปข้างบนต่อเนาะ ไปไหว้พระราหูพี่น้อง ระหว่างทางขึ้นก็สิมีของ เสียงของครับพี่น้อง แล้วก็ในกระทั่งขึ้นเข้าพระราหูก็จะมีเสียงเคาะคอยเข้าประตู ทางขึ้นไปก็คือทุกอย่างคือว่าต้องหาม หาม ใส่รองเท้าขึ้นไปครับต้องถอดรองเท้าครับ เดี๋ยวบ่าววันน่าจะพามาไหว้นะพี่น้องเนาะ โอ้สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนว่าบานมาน่าจะถ่ายรูปให้เบิ่งกันนะพี่น้องเนาะ ไม่ลิ้น บ่แน่ใจว่าเดินลงไปได้บ่มุมนี้ ก็เป็นมือเป็นมือเป็นเขี้ยว ปลาละหูครับพี่น้อง มันก็มีดอกไม้มาไล่ธูปเทียนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบาบาน่าจะถ่ายให้เบิ่ง บางองค์ผ่านก็สิมีพระองค์ท่านอยู่เนาะพระพุทธรูป ประเภทลายๆไปหนานะ นี่เนาะเข้ามาข้างในก็จะมีการบูชาบอก พระราหูเนาะก็นี่ก็คำอธิษฐานนะพี่น้องเนาะเพื่อนๆท่านใดที่อยากมาก็ไปซื้อ ให้บอกชื่อเจ้าของเนาะขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเนาะ ถึง ผิดพลาดศัตรูและหมู่กรรม โรคภัยไข้เจ็บเนาะให้หายไปเนาะจากโรคภัยไข้เจ็บอธิษฐานอย่างใดเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งนี้บอกว่า ให้บอกชื่อเจ้าของว่าชื่อจังไดผู้มาขอพรเนาะจากพระองค์ท่านเพิ่น กับมาประมาณตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปาปนาจะถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บาวนาเขามาข้างในพี่น้อง
บ่าวบ้านนาต้องขอโทษขออภัยนำเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่ถ่ายคลิปยาวเพิ่นในจอมันมีแต่ภาพสวยๆงามๆนะพี่น้อง ก็เลยบ่าวบ้านนาก็จะถ่ายแบบยาวๆให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ถ้าสั้นมันบ่ค่อยได้ฟีลพี่น้องก็เลยถ่ายแบบยาวๆเนาะพามาชมพระราหูเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาชมกันยาวๆเลยเนาะพี่น้อง
นี่มีตัว ลิงครับพี่น้องลิง ตัวแปลกๆนะมีไก่ครับไก่ กับมีลิงครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนครับโรงเรียนเป็นโรงเรียนวัด โอ้เข้ามาข้างในเลย เจดีย์มีถ้ำพญานาคมากมายหลายอย่าง เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาท่านนี้ก็มาแวะมาชมได้ครับ ที่วัดสวรรค์นิเวศครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนครับพี่น้อง ครับจะเป็นโรงเรียนวัดครับพี่น้องครับ เพื่อนๆท่านใดที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วมาแวะมาชมเมืองวัดแถวนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อหน้าคอครับเป็นลงมาให้ฮะ เก็บเป็นที่เลยเลยครับเดี๋ยวบาบานาจะไปบ้านเนาะ ขอให้เพื่อนลงรถลงมาละ เสียเมื่อไหวอยู่บ้านครับพี่น้อง นะครับได้แล้วครับ อธิษฐานเอาแต่ว่าเรายังมีบุญมีวาสนาขอเป็นหลวงหล่นลงมา ขอสักใบหนึ่งครับ โอเคครับบ่าวบ้านนาได้ละขอตัวกลับไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะมันในบ่าวบ้านนามาขอปิดคลิปเนาะ เนื่องจากว่า เดินเที่ยววัดอนิเวศเนาะเพื่อนๆถ้าได้ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบ้านนานั่นด้วยพี่น้อง ในบ่าวบ้านนามาอยู่ใต้ต้นโพก็เลยขอใบโพนำ พระพุทธเจ้าเป็นองค์หนึ่งเนาะเอาไปไว้เป็นอธิษฐานเนาะเดี๋ยวบ่าวบ้านนาจะมาไว้อยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนานะครับสวัสดีครับ